กับสบายดีพี่น้อง ยายเงิงสิเครียดขี่รถไฟฟ้าพี่น้องอาเต้พอยากขี่น้ำ
บ่พาลูกบ่พา
ใช้เลขหนึ่งดูใช้เลขหนึ่งแล้ว
เออแต่เล็ก
เบิ่ง
นี่
เออเลขหนึ่ง
เอออำเภอน่ะที่เพิ่นใส่
อย่าบิดแห้งค่อยๆบิด โอ้เพิ่นเฮียนขี่ ต้องขี่แบบใกล้ๆมันจังอันนั้น ปั๊บขี่หอบเพื่อนดิ <laughs> เต้ อยากขี่น้ำยายเงิงอยู่ สบายดีปะลุงคันอยากขี่เดี๋ยวป้าสิพาขี่
สวัสดีปะลุง
โอ้ อยากขี่เต้ ไปเบิ่งยายเงิงขี่ปะ โอ้ ยายเงิงขี่หอบเพื่อนเต้ก็อยากขี่ มาพี่เต้มาพี่เต้ เอ้มาพี่อี มาลัดยายเงิงกับพี่ มา มาลัดมาลัดมาลัด ระวังระวังได้ยายเงิง
ตัวนั้นมันจะ ว่า
โอ้
เฮียนขี่รถจักรแล้ว ย่ามขึ้นไปเฮียน
โอ้ยายเงิงเฮียนขี่
เรียนกูเดือนห้าหก เรียนขี่ไว้เฮียท่าอยู่
เขาใช้หัวอยู่บ่
อ่ะพูดว่าไปขี่เฮียนยายเงิงไปเบิ่งไป เต้ไปเบิ่งไป โอ้ยเต้ก็อีแหละน้ำไอ้นี่ ใครหัวอีใครหัว ใครได้บ่อ้าวลองลอง กูร้านกับน้ำลังอีกร้านกับอยากขี่ เต้อะไรน้ำลัง
เต้อะไรกับท่านด้วย
ป้าเฮือนนั่นเพื่อนยายเคียวบ่อน
เต้อะไรกับท่านละวะนี่
ป้าไปพูดเลย มาแร่ เฮ็ดงานมาบ่แร่ ฮะ มาเฮ็ดงานติ โอ้
โอ้ลงไปแล้วคือน้ำแน่
หาเต้ขี่น้ำ
ว่ามีทำไม ขี่น้ำใหญ่ก็มาแล้วแหละ
อาเต้แล่นน้ำอาเต้ขี่บ่ทัน
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
เต้แล่นบ่ทัน
เมื่อยแล้วงูเมื่อยแล้ว
ไปเลยขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อน
เออให้เต้มาขึ้นก่อน
ไปขึ้นก่อนดิ
ระวังเงี้ยงๆพระถีบแขวเด้อ
เอาลูกมาขึ้นเด้อ
เงี้ยงๆพระถีบแขวเด้อ ว้า
ว้าวขี่รถใหญ่เงินผู้ได้
เบรกนะนะยังงัง
โอ้ยไร มันยังแบบแบบ
ว่าอย่าไปไวๆ
โอ้โหคุณก็โดนมาเลย
อีอยากขี่เยอะ สวัสดีปะลุงนะไหมใครอยากขี่
ลาวน่ะขี่ช้าจ้า
ฮะ พาไปก่อน ป้างูมาแล้วบัดนี้
อัดขับรถเอาหมูซ่อนน้ำบาด
ป้าหลังมักใหญ่เนาะ จักเหาะจักต้นนี่ สำเฮือนหลังหนึ่งฮะ
เก้าเลยรวมกันหมด
ป้าตัว
เก้าพอดี
มาแดเห็นยังมาแด มาใช่เกิดอุบัติเหตุรถล้มนะ
หรือ
ฮะ
เศร้าแน่แล้ว
เศร้าแล้ว
เศร้าแน่แล้วแต่วันที่1
หาเสียเมีย โอ้ย
เขาเห็นบ่สอง เบิด
20,000เห็นยังแน่นี่20,000น่ะ
แล้วเบิดทุกอย่างเอาเพื่องไม้พอก
แอมอยู่
แอมแล้ว อยากเห็ดห้าง ไงใส่เครื่องอีกขึ้นนี่
เออแอมขึ้นชุดบ่บ่ได้สาบ
แอม ประมาณ1.50 เมตรแต่เอา ตะข่ายใส่
เออ ก็พอเฮ็ดอยู่ดอกบ้านเฮามีงาน <laughs> เออคำแม่นเอาเสาเล็กเฮ็ดบ้านเนาะงามบ่จักพี่น้อง
โอ้ยเมืองไทยเดี๋ยวนี้เขาพิจเอานี่แหละเห็ด
เอาส่งมาเด้อ งงเลยให้เอาเตาเล็ก
แบบโกดังอัน แบบออฟฟิศเขาน่ะ
มันจะเล็กเนาะ
โอ้ย
ปูนก็จับดีแล้วเนี่ย ปูนไม่ได้ออกได้นั่งเนี่ยถือแต่
ฮะ
ปูนไม่ได้ออกนะมันถือมา
โอ้พี่น้องว่าพืชถึงแบบว่าเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ เสาเล็ก เสา
ก็คอยพยายามไปลองเบิ่ง
เสาหนึ่งก็600บ่ ต้นหนึ่งนั่น
เอาแบบนี้เลยต้น600แข็งหน้าเลยดิ ปาดจุ่มเลยเขา
600บ่ถือกว่า600ถือกว่าเสาปูนเฮาเนาะ
เฮ็ดง่าย
เราก็ยังหมากไม่ได้เจ้าว่าเจ๊เรื่องกล้วยเขา เรามาเบิ่งเราได้
ไผ
เขาเนี้ยบ้านน้อย
เออ
เอาก็
มาเบิ่งคอกงัวยายเขียวพี่น้อง
หมากเด้ว่ะจ้ะ คือปวดเท้าปูนเหมือนเราอ่ะ
เอาให้เรื่องไม่เห็นละเอียดกว่านี้นะ
นะ
เอาให้เรื่องไม่เห็นขาคนนี้
น้อย บวกกับบุคืนนี้กว่า
เนาะ
มันจอดทั้งยังซื้อสีท่าบ่จอด
เออได้เงินก็เฮาก็สิซื้อเอาเสาเล็กนี่แหละ15เสาก็ เท่าได10เสาก็6,000เนาะ
บ่ ตัว
ใช่
ต้นหนึ่งอะมันได้สอง
มี 600เลย
เส้นละหกต้นละ600
อืม
10เสาก็6,000เอา
อืม
15เสามันก็ เท่าได
สิบเสามันก็
6 5 30 9,000
เออ9,000น่ะ
บ่คันเจ้าสิมาตัดก็
ถ้าซื้อน่ะก็เป็นหมื่น
เจ้าสิมาตัดก็ต้นหนึ่งก็ได้สอง
หัวเอาเงินบริษัท
บ่เสาเฮือนเด้
ตัดเล็กหน่อย
เออมันก็ต้องได้ตัด
โอ้ทั้งงานที่บริษัท6 เมตรเนี่ย
เออบ่ตัดทั้งเงิน ทั้งหนาตัด
มันที่ตัดแต่เขตนี้แล้วมันนี่
เออ
เอาเด่งเพียงเอาตัด
ตัดเอาแต่ หน่อยเดียวนะ
เนาะเสาเล็กถือแม่นความเจ้า9,000ถ้าเป็นเสาปูนนี่ก็ประมาณ20,000กว่าผู้ใด
อืม
15ต้น
แม่นหมื่นกว่านี่แหละ บ่ฮอดดอก20,000
ฮอด15ต้น20,000ปลาย
สิเอานี่แหละเฮาก็ได้
ฮะ
งานที่หากับพี่
เสานี้ โอ้นี่นาเก้าซื่อๆนี่
งามได้เนาะ ป้าเห็นยังไงน่ะ มันเข้าหูดังนะน่ะ
เฮ้ยเด้อเด้อเนี่ย
ฮะ
ข้างในมันจะสามห่อ สามห่อ แกเดี๋ยวได้สี่ ไหลที่เก้าเขาที่เก้าโต้
เศร้าต้น
เก้าโต้โต้
เออ
แต่ไม่น้องจำ
งามบ่ เออ
ว่าห้องนี้เขาที่ตั้งสองโต้
ว่าเศร้าต้นมันก็18,000แหละ แม่นบ่บ่ฮ้อนเนาะ12,000เนาะ
สอง
12,000
เก้าโต้
อืม ถ้าเพื่อเล็กมันได้บ่เนี่ยเพื่อนี่ไม่ได้
บ้านนี้มันสามห่อ สอง เล็กขาวเล็กมาก เล็กยาวเลย
หลายหมื่นเติบไหมเนาะสะพอกโค้งมัน
บ้านนี้มันอยู่บ้านตั้งสองตู้ ไม่เอาตลาด เราตู้เลย
เออ
บ้านอยู่ของท่าน นี่เลย
ถ้าเบิ่งโมดของมัน
สามตัวแล้วก็ หลังหน่อยหลังนี้ ก็ หลังหน่อยก็หลังหน่อย
คนละโมดบ่กับของนางนุ่นน่ะ
แล้ว
คนละโมดบ่
มันวัดติดตาม ข้างข้างง่างเขาก็ ห้องหนึ่ง ออกประมาณ30 เซน ประตูมันเขาก็ใส่กีบเดียว
ป้าเห็นยังอ่ะนะ ล้างมันขาวตาได้ทมตัวเองนะเต้ มาหามันขาวตาได้ลูกมึงหามึงอ่ะให้ป้ามึงดูมันขาวดังมาจ้ะมึงป้าป้าหน่อย มึงป้าป้าหน่อยมันขาวดัง
เรากินข้าวไปละ
มึงอ่ะมาห้ามกินนะ
กินดิน
หันหน้ามาดูค่ะให้ป้าลูกมึงดู
เป็นของกินใด
กินบ่ได้เลยลูก
ดัก
กินบ่ได้ได้กินได้ตายเด้อ เบิ่งเบิ่งให้ป้าเบิ่งดูค่ะให้ป้าเบิ่งดู
ยาสีฟันกินได้ปะ
มันขาวดังมา ฮะ
ยาสีฟันจิว
ยาสีฟันกินบ่ได้ กินแล้วตายได้ยาสีฟัน มันขาวตาบังฮะ
จิวก็กิน
ฮะ
จิวก็กินได้
ติ้วแป้งแควติ้วบ่ได้กิน มันขาวตาบังห้ามเด้ออย่าเล่นบักละ ยาลูกละ เบิ่งป้าสิป้าดอกหายอย่ามันขาวตา มันสิขาวตาบังห้ามได้ อย่าเล่นกว่ามันสิขาวตา มันสิตาบอดได้อีเต้ตาบอดได้เต้ ตาบอดได้เห็นบ่ไออียังบ่เลยไออียันตาบอด มึงเนี่ยพี่น้องทมตัวเองไว้ เต้ ตาบอดด้วย
เลี้ยว
เลี้ยวมาเร็วๆ
ชม
<laughs> ความมึน ตาสิบอดเร็วๆลุกลุกลุกไปไป
ที่ออกจังไร
มาป้าสิดึงมาไว้ ป้าดึงป้าดึง ดึงมาห้ามลูก ห้ามลูกได้เยอะ
บ่ได้ เอาออกก่อนนั่นก็บ่ได้
ป้าโถ
เอ้า
เอามาป้าดึง ลืบ <laughs> ตาบอดด้วยอียังบ่เล่นไปลูกดูยายายา ไม่บอกอียังบ่เล่นอีอย่าตาบอดด้วยลูกไปมันสิเข้าตามห้ามเด้อไป
อย่างนั่ง
มันสิ นั่งบ่ได้ตาสิบอดได้มันเข้าตาละตาบอดได้ แม่บุ้มพาไปซักยาหรอแหละ
มาไปชักยาบ่
บ่ย่านบ่
ยา
เออแม่บุ้มสิพาไปหาหมออยู่ดอก ถ้ามันเข้าตาเลยไปเด้อไปเด้อ ป้าเมื่อยได้
เมื่อยแล้ว